สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันรายการของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมง ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูผลบอลและข่าวสารฟุตบอลกันทางช่องของเราจะบอกว่าวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคมนี้รายการของเราจะหยุด 1 วันนะครับโอเคตอนนี้เราไปดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้รายการที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายคู่ที่น่าสนใจก็คงเป็นคู่ของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกบุกไปชนะทีมปีศาจแดง1-0 ทำให้ทีมปีศาจแดงตกรอบแบ่งกลุ่มอยู่ในอันดับ 4 ไม่ได้ไปเล่นแม้กระทั่งรายการยูโรปาลีกแน่นอนเรียบร้อยแล้วและหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ได้ลงเล่นกันนัดสุดท้ายเมื่อคืนนี้เราได้ 8 ทีมที่ได้เข้าไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วได้แก่กลุ่ม A ทีมบาเยิร์นมิวนิกและทีมโคเปนเฮเกนกลุ่ม B ทีมอาร์เซนอลและทีม PSV อาร์นโฮเฟนกลุ่ม C ทีมเรอัลมาดริดและทีมนาโปลีและกลุ่ม D ทีมเรอัลโซซิดัดและทีมอินเตอร์มิลานในคืนนี้ก็ยังมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลงเล่นกันอีก 4 กลุ่มและจะได้อีก 8 ทีมที่จะผ่านเข้าไปสมทบกับ 8 ทีม ที่ได้เข้ารอบเมื่อคืนนี้รวมเป็น 16 ทีมเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์รอบ 16 ทีมต่อไปส่วนผลบอลคู่อื่นๆลีกอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้เราไปที่ทีมไก่เดือยทองกันก่อนเมื่อวานนี้ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่าทีมไก่เดือยทองสามารถบรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเดสตินี อูโดกี้นักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติอิตาลีอายุ 21 ปีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดทางสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ออกแถลงการยืนยันว่าพวกเขาได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางนักเตะอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วโดยนักเตะได้ตกลงอยู่กับทีมไก่เดือยทองจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2029 พร้อมมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปีด้วยกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าริสเจมส์นักเตะแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษอายุ 24 ปีของทีม chelsea ได้เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วและผลการสแกนก็ได้ออกมาแล้วว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายตอนนี้ริสเจมส์ได้เริ่มเข้าโปรแกรมการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของเขาที่คอบแฮมแล้วซึ่งสโมสร chelsea มีการคาดการณ์กันว่าริสเจมส์จะต้องพักรักษาตัวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคมขึ้นอยู่กับโปรแกรมการฟื้นฟูและข่าวนี้ทางแมตต์ลอก็ได้มีการรายงานข่าวนี้เช่นกันเขาได้มีการสอบถามถึงแหล่งข่าววงในของทีม chelsea ว่านักเตะจะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บหรือไม่และจากแหล่งข่าวหลายคนก็บอกกับเขาว่านักเตะควรได้รับการผ่าตัดเพื่อแก้ปัญหาให้หายขาดแต่เมื่อสอบถามไปยังทีม chelsea ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมาว่านักเตะจะยอมเข้ารับการผ่าตัดหรือไม่และทางแมตต์ลอยังได้บอกอีกว่าโอกาสที่นักเตะจะติดทีมชาติไปเล่นบอลยูโร 2024 ก็มีโอกาสน้อยลงเพราะว่าทีมชาติอังกฤษจะเหลือโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกแค่ 2 นัดก่อนที่จะไปยูโร 2024 ซึ่งทั้งสองนัดนี้จะมีโปรแกรมลงเล่นในเดือนมีนาคมปีหน้า และถ้านักเตะหายไม่ทันลงเล่นเกมอุ่นเครื่องทั้งสองนัด จะทำให้แกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ไม่สามารถดูฟอร์มของนักเตะได้ทำให้โอกาสที่จะไม่เรียกนักเตะติดทีมชาติ ชุดที่จะไปเล่นบอลยูโรที่ประเทศเยอรมัน ก็มีโอกาสสูงมากเลยทีเดียว และอีกหนึ่งข่าวของทีม chelsea เป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ทีม chelsea จะเน้นไปที่ตลาดนักเตะขาออกมากกว่า เนื่องจากทีม chelsea ไม่อยากให้ทีมมีขนาดใหญ่เกินไป และนักเตะที่จะออกจากทีมค่อนข้างแน่แล้วก็คือ เทรโว ชาโลบานักเตะกองหลังชาวเซียร่าลีโอน และฟาบริซิโอ โรมาโนยังได้บอกว่าให้มีการจับตาสถานการณ์ของอามันโด โบรคานักเตะกองหน้าของทีม เนื่องจากมีทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวกองหน้าชาวแอลเบเนียรายนี้ ส่วนนักเตะขาเข้า ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้บอกว่า น่าจะมีเข้ามาประมาณ 2-3 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของวิกเตอร์ เกียวเคเรส นักเตะกองหน้าทีมชาติสวีเดน อายุ 25 ปีของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนรวมอยู่ด้วย ซึ่งนักเตะรายนี้ทางนิกซ่าคิงเซล่าสายข่าว chelsea ของสื่ออีฟนิ่งสแตนดาร์ดก็ได้มีการรายงานว่าทีม chelsea มีความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน และนอกจากนักเตะรายนี้แล้ว นิกซ่าคิงเซล่ายังได้บอกอีกว่า ทีม chelsea ยังได้ให้ความสนใจในตัวของรูนี่บาจีนักเตะมิดฟิลด์ริมเส้นทีมชาติสวีเดนชุด U21 อายุ 18 ปี ของทีมโคเปนเฮเกนอีกด้วย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่า สโมสรแฟรงก์เฟิร์ตทีมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะมิดฟิลด์ทีมปีศาจแดง ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ อายุ 26 ปีของทีม manchesterunited เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัว ตอนนี้การเจรจามีความคืบหน้าไปมากแล้ว และนอกจากทีมแฟรงก์เฟิร์ตที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้ว ก็ยังมีทีมคิโรนาทีมจากฝูงลาลิกาสเปน ที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ